สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเพื่อนๆครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกๆท่านที่เป็นกำลังใจให้เราเสมอมานะครับโดยการเข้าไปชมในช่องตามใจฉันนะครับแล้วก็เข้าไปดูใน playlist เก็บเหรียญดิจิตอลนะครับซึ่งเราได้รวบรวมคลิป เหรียญดิจิตอลทั้งหมดไว้ในนี้นะครับทั้งแอปคลิปนี้ก็คงต้องย้อนกลับมา ดูเว็บ CryptoTab Farm ไม่ใช่เว็บครับเป็นแอปนะครับ ที่ติดตั้งจาก Play Store นะครับ ซึ่งจริงๆแอปเนี้ย หลังจากที่ แอดติดตั้งเพื่อมาทำ ทำคลิป แนะนำวิธีการแล้วนะฮะ แล้วก็ทดลองสมัครเรียบร้อยจ่ายไปเจ็ดสิบห้าบาท นะแล้วก็ทดลองดู ผลก็ออกมาแล้ว แอดก็ทำคลิปสรุปไปเรียบร้อยแล้ว จนทางแอปทำเรื่อง ไปขอเงินคืนจาก CryptoTab ก็แปลว่า CryptoTab Thailand ไม่คืนนะครับ ไม่คืนเงินก็ไม่เป็นไรก็ไม่ได้ว่าอะไรนะฮะ เจ็ดสิบห้าบาทแต่ก็บอกไปแล้วว่าเราไม่ได้ใช้แล้วเราก็ ยกเลิกปัดทิ้ง ถอดทิ้งหมดเรียบร้อยไปแล้ว แต่นี้ยังมีเพื่อนๆหลายๆท่านที่เพิ่งเข้ามาใหม่อ่ะ บังเอิญไปดูคลิปเก่าๆเกี่ยวกับ CryptoTab Farm ที่แอดทำแนะนำไว้ แล้วก็ไม่เข้าใจก็ถามกันมาหลายท่านเลยว่า ตกลงมันจะถอนได้ไหมมันถอนยังไง มันจะขุดยังไง นะแล้วบางท่านก็ไปซื้อ ไปซื้อตัวขุดมาแล้ว สามหัวอย่างเงี้ยแล้วจะขุดยังไง จะเอาโน้ตบุ๊กขุดได้เออเอานอกจากโน้ตบุ๊กแล้วจะเอามือถือขุดได้ไหมอะไรเงี้ยก็ถามกันมา หลายท่านพอสมควรแอดก็เลยตัดสินใจต้อง เข้าไปใน Play Store ติดตั้ง CryptoTab Farm มาอีกรอบหนึ่ง นะครับ นะครับติดตั้งรอบใหม่เมื่อสักครู่เนี้ยแล้วก็ จะมาเล่าให้ทุกท่านฟังว่า ไอ้ที่ demo อ่ะมันก็คืออันนี้นั่นเองนะครับเนี่ยเขาจะบอกเลยว่ามันเป็น demo นี่ครับเห็นไหมครับเขาจะมีทุกช่องเลยมีเนี่ย demo นะครับมันคือ demo ทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ยเขาบอกเลย มันคือ demo ไม่เป็นหน้า dashboard ก็จริงแต่เขาจะบอกแล้วมันเป็น demo นี่ครับ demo เห็นไหมครับ demo ก็คือตัวอย่างการใช้งาน แล้วก็ไอแอป CryptoTab Farm อันนี้มันเป็นแค่เหมือนกับเป็น เอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะ โปรแกรมควบคุม farm อ่ะ เป็นแอปที่ใช้ควบคุม farm นะฮะเนี่ยควบคุมว่าตอนนี้อ่า ถ้าคุณผู้ชมหรือเพื่อนๆเนี่ย ซื้อหัวขุดของเขาไปเนี่ย เนี่ยหัวขุดมันจะขึ้นตรงนี้ว่ามีหัวขุดที่ออนไลน์ทำกำลังขุดอยู่กี่หัว แล้วมีหัวไหนบ้างมีมีหัวที่ออฟไลน์มันไม่ยอมขุดกี่หัว นะครับ หนึ่งหัวก็คือหนึ่งสล็อตนะครับหนึ่งหัวก็คือหนึ่งสล็อตนะฮะอันนี้เป็นเป็นแค่ แอปที่ใช้ควบคุมการขุดเท่านั้นนะครับ เนี่ยฮะแล้วก็ส่วนการจะขุดจริงๆเนี่ยมันจะต้อง พอหลังจากที่เราซื้อหัวขุดแล้วนะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ย add worker เนี่ยเนี่ยครับ หลังจากที่เราซื้อคนงานเหมืองหรือหัวขุดเนี่ยถ้าเราซื้อมาแล้วเนี่ยสามหัวเนี่ยเจ็ดสิบห้าบาทแอดนะฮะที่แอดเสียไปนะ พอซื้อมาปั๊บเนี่ยโน้ตมือถือขุดไม่ได้นะครับคุณผู้ชมครับเพื่อนๆครับ มันต้องใช้คอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊กขุดเท่านั้นแล้วลองนึกดูซิว่าถ้าซื้อมาสามหัวขุดเนี่ย สามหัวขุดเนี่ยนะครับ ต้องใช้คอมพิวเตอร์สามเครื่องหรือโน้ตบุ๊กสามเครื่องถ้าบ้านคุณผู้ชมมี มีคอมพิวเตอร์กับโน้ตบุ๊กรวมกันแล้วครบสามเครื่องก็โอเคนะครับก็ไปโหลด ไปโหลดตัวขุดมาติดตั้งได้ นะครับไปโหลดตัวขุดมาติดตั้งในโน้ตบุ๊กหรือคอมพิวเตอร์พอติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะต้องแตะเข้าไปตรงนี้นะครับเนี่ย แตะเข้าไปตรงนี้เพื่อที่จะไปถ่ายไปสแกน คิว อาร์ code ของหัวขุดแต่ละหัวพอสแกน คิว อาร์ code เสร็จเรียบร้อยปั๊บนะครับ หัวขุดมันก็จะมาขึ้นตรงนี้ นะฮะจะมาขึ้นตรงนี้นี่ฮะข้างล่างนี้ด้วย ข้างล่างนี้ด้วยนะฮะเนี่ยข้างล่างเนี่ย นี่ครับเนี่ย สมมติว่าเนี่ย เรา add demo worker เนี่ยสมมติว่าเราแตะไป นะแตะไปหนึ่งอันปั๊บเนี่ยครับ เนี่ยมันก็จะได้แล้ว เนี่ย select config เนี่ยเราจะใช้อะไร นะฮะตัวขุดเครื่องคอมพิวเตอร์เรานะใช้ ซี พี ยู อันไหน นะฮะ ซี พี ยู อันไหนส่วนใหญ่เราก็จะใช้ ซี พี ยู เป็น Ryzen ที่แอดเคยใช้จะเป็น เอ เอ็ม ดี เอ เอ็ม ดี ไหนเอ่ย เอ เอ็ม ดี EPYC เนี่ยไหม เนี่ยฮะใน EPYC สามสิบสองเนี่ยครับเนี่ย นะฮะต้องเลือกให้ถูกนะครับคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมใช้โน้ตบุ๊ก ใช้คอมพิวเตอร์น่ะ ซี พี ยู อะไรเนี่ยใช้กดตรงนี้ให้ถูกนะฮะ กดให้ถูกแล้วก็นะครับมันก็จะมาขึ้นเป็นหนึ่ง worker แต่ worker ที่แอดทำมาเนี่ยมันเป็นแค่ demo เท่านั้นเป็นตัวอย่างมันไม่ใช่ของขุดจริงนะครับเนี่ยฮะไม่ใช่ของขุดจริงเพราะฉะนั้น ถ้าท่านผู้ชมไม่ได้ไปซื้อของเขามาเนี่ย จะมาบอกว่ามันถอนได้ไหมมันถอนไม่ได้หรอกครับ ยังไงมันก็ถอนไม่ได้เพราะนี่มันเป็นแค่ demo แล้วถ้าเกิดจะซื้อเขาเนี่ยฮะ ลองคิดให้ดีนะครับว่า คอมพิวเตอร์ ซื้อมาสามหัวต้องใช้คอมพิวเตอร์สามเครื่องมันคุ้มไหมอ่ะ แล้วขุดนะความเร็วก็ไม่ได้เร็วเลยนะฮะตอนนี้เลยอันนี้อันนี้เป็นแค่ตัวอย่างนะครับนี่ตัวอย่างเนี่ยออนไลน์มาแล้วหนึ่ง หนึ่งเครื่องแต่นี้ก็เป็นแค่ตัวอย่าง นะเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมครับ บอกเลยว่า CryptoTab Farm เนี่ย ถ้าใครไม่ นะผู้ชมกับเพื่อนๆเนี่ยไม่ ไม่ไม่ไม่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการขุดการอะไรนะฮะศึกษาตรงนี้ให้ดีว่านี่เป็นแค่ตัวอย่างครับ ขออภัยครับหลานเข้ามา <laughs> นะขุด ต้องซื้อนะครับต้องซื้อแล้วใช้คอมพิวเตอร์แล้วก็ ต้องเข้าไปถ่ายสแกน คิว อาร์ code เรียบร้อยแล้วตอนพอขุดเสร็จปั๊บ พอขุดเสร็จแล้วปั๊บมันจะมีตัวขุดอ่าค่าของนั้นมันจะขึ้นตรงนี้ ค่า total mine บี ที ซี จะขึ้นตรงนี้ นะฮะแล้วเราถึงจะถอนได้ แต่ตราบใดที่เราไม่ได้ซื้อเขาอยู่แค่หน้า ตรงนี้ฮะ หน้า App CryptoTab เนี่ยมันถอนไม่ได้อยู่แล้วนะครับถอนไม่ได้เพราะฉะนั้น ถ้าจะให้แอดแนะนำนะแอดจะบอกว่า อย่าไปซื้อเลยครับมันไม่คุ้มครับมันไม่คุ้มความเร็วในการขุดถ้า คุณผู้ชมกับเพื่อนๆใช้เครื่องเก่าๆความเร็วไม่พอมันก็ติ่งนืดติ่งนืดนะฮะ ไม่ได้อะไรเลย นะครับ พอมันความเร็วไม่ได้เนี่ย แน่นอนเลยว่า บี ที ซี มันก็ไม่ได้นะฮะมันก็มันก็ขุดไม่ได้แล้วขุดไปเท่าไหร่เมื่อไหร่จะคุ้ม นั้นหนึ่งเดือนก็ต้องเสียเจ็ดสิบห้าบาทพอครบอีกเดือนก็เสียอีกเพราะนั้นไม่คุ้มแน่นอนนะครับ นะฮะก็ขอบอกว่า ไม่แนะนำนะครับไม่แนะนำให้ทุกท่าน ซื้อแล้วก็ลงทุนไม่แนะนำให้ทุกท่านลงทุนขุดกับ CryptoTab Farm ถ้าสนใจจริงๆนะฮะเข้าไปดูใน playlist ชื่อเหรียญดิจิตอล ของแอดที่ทำไว้นะครับเข้าไปดูในช่อง ในช่องของแอดนะครับแล้วก็ช่องตามใจฉันนะฮะแล้วก็คลิกเข้าไปดูใน playlist เหรียญดิจิตอล ข้างในนั้นนะแอดจะทำ farm CryptoTab ไว้ farm CryptoTab เนี่ยแอดทำเองนะครับคิดเองทำเองแล้วก็กำไรแน่นอนเพราะว่าฟรีตลอดถอนได้ตลอดแอดถอนมาหลายรอบแล้วนะครับ ถอนมาหลายรอบแล้ว ก็ไปดูตรงนั้นนะครับแต่ App CryptoTab Farm เนี่ยย้ำอีกครั้งหนึ่งครับว่าอย่าลงทุนครับไม่คุ้มครับ ไม่คุ้มครับ ก็โอเคครับก็มีประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะครับไปทำ farm CryptoTab อย่างที่แอดทำดีกว่าครับแอดได้ลงเป็นคลิปไปแล้วไปดูนะครับ เนี่ยของฟรีได้แน่นอนโอเคครับก็คงมา อัปเดต ให้คุณผู้ชมที่ยังข้องใจหลายๆท่านนะครับได้ชมกันนะเพื่อนๆด้วยนะครับก็ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขครับ สนุกสนานกับการเก็บรวบรวมเหรียญ crypto currency สกุลต่างๆนะครับขอเน้นว่าเป็นแบบฟรีนะครับปลอดโรคปลอดภัยครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ